ตกหลุมรักกับเอมี่บอนนี่
พี่ขอโทษนะรัน ขอโทษจริงๆ ไม่ต้องร้องนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะจับมือ แล้วผ่านไปด้วยกันนะ
คือนี่เป็นคนขี้แงมาก
นี่จริงๆก็เป็นคนขี้แงมากแต่ว่าจะแบบว่าไม่ค่อยร้องให้คนอื่นเห็นก็คือจริงๆล่าสุดก็เพิ่งร้องไปเองเมื่อวาน
จริงเหรอแต่เจอมากมากกว่าไป จริงเหรอ
เพราะว่า
น้ำตาคลอน้ำตาคลอน้ำตาคลอ
เพราะเหนื่อย
เออเออเข้าใจเข้าใจอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
อย่ามาร้องได้ปะ อย่าร้องได้ปะ
อย่าพึ่ง ฮึบ คือขี้แงทั้งคู่
เออเราขี้แงทั้งคู่หยุดนะ
หยุดนะหยุดนะหยุดนะ หยุดนะ คือพวกเราขี้แงทั้งคู่
ใช่เราร้องไห้ทุกคน
จริงคือช่วงนี้น้องทั้งสอบทั้งเรียนทั้งทำงานไง
ใช่เราทำทุกอย่าง
เออ
ในเวลาเดียวกันมันก็เลยแบบว่ามีสับสนมีแบบเครียดบ้างอะไรอย่างนี้
อืม เออซึ่งก็เป็นเรื่องปกติแหละ
ใช่มันเป็นเรื่องปกติแหละ
เนาะ ใช่ถ้าเราเหนื่อยเราก็ร้องไห้ได้
ใช่เราเพราะว่าเป็นคนแบบว่าไม่โกหกตัวเองอ่ะ
อืมอืม
อืมถ้าสมมติรู้สึกก็
ใช่
ปล่อยออกมาดีกว่าเก็บเอาไว้
ของหนูก็คือเหมือนกันเลยแต่แค่ว่า หนูสามารถร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นแบบไม่อายใครแบบขี้มูกโป่งได้หมดเพราะว่า
อืม
เก็บความเศร้าแบบทำเพนเข้มแข็งไม่ไหวเออก็เลยแบบสามารถร้องไห้ต่อหน้าคนอื่น
ไม่อยู่เออ
ออกกองก็ร้องเหนื่อยก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยโดนดุนิดหน่อยก็ร้องอืม
แต่ว่ามันทำให้เราเวลาอยู่กับพี่มี่อ่ะ
อืม
จะทำให้หนูเข้มแข็งขึ้น <laughs> เพราะ
ใช่คือน้องจะแบบ พี่มี่สู้ๆอืมใช่ใช่ใช่
ว่าเราพอเราเห็นเขาดาวแล้วว่าเราถ้าเราดาวไปด้วยทุกอย่างมันจะแย่ลง
ใช่ใช่ใช่คือถ้าแบบร้องทั้งคู่นี่
งั้นเราต้องแบบว่า จบ
จบเลิกกอง
เลิกกอง
<laughs> ร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นล่าสุดตอนนี้
ก็ตอนนี้นะคะเมื่อกี้เลย